สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทางช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 นะครับ ออเดอร์ 300 ใบนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจาก จีบมุมนะฮะแล้วก็เอาไปเย็บ ที่เหลือพรุ่งนี้ก็คือมาเก็บงานนะครับนี่ฮะ เก็บชิ้นขอบ แล้วก็ ทำความสะอาดคราบกาวนะครับ แล้วก็แพ็คเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ทั้งหมด 300 ใบนะครับผม กระเป๋าตังหนังแท้นะครับ ราคาส่งจาก ผู้ผลิตนะครับ นี่ครับก็คือไอ้นี้จะเป็น ชิ้นขอบบางส่วนแล้วนะครับที่เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ ทำความสะอาดคราบชอล์กที่ติดมาจากโรงงานนะครับผม ลูกค้าสั่งมาทั้งหมด 300 ใบนะครับ เป็นหนังออยฟูอัพ สีดำกับสีน้ำตาลนะครับ ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นหนังเฟอร์นะฮะสีดำลายเม็ดลิ้นจี่นะครับ นี่ฮะ นี้ก็เตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าทั้งหมด 300 ใบนะครับ งาน พับขอบเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่ฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่ กดติดตาม ช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังนะครับ Facebook ก็จะเป็นช่างแดนเป๋าตังเหมือนกันนะครับก็พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าตังหนังแท้ราคาส่งนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามราคา ราคาส่งก็จะมีขั้นต่ำนะครับผม ราคาปลีกก็มีนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ดูหลายๆมุมนะครับนี่ฮะ เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับผม เย็บเพิ่งเสร็จนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างแดนด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ